สวัสดีครับอาร์มเองนะครับ วันนี้จะตื่นมาตอนเช้าทำเมนูอาหารเช้าให้คุณภรรยาได้ทานกันครับ นั่นก็คือเมนูแยมเบคอน โอ้โห บอกเลยว่าสูตรเนี่ยมาจากเชฟเอียน MasterChef เลยนะครับ
ถ้าบ้านของท่านมีขนมปังที่เหลือแล้วแล้วก็โปรดอย่าทิ้ง ขอย้ำโปรดอย่าทิ้ง
เออแต่ว่าพอกินแล้วเนี่ยจะอร่อยเหมือนกับเชฟเอียนหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องถามคุณภรรยาดูนะครับ มาถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย เริ่มกันที่วัตถุดิบก่อนกันละกันนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือเบคอน ก่อนอื่นก็ต้องซอยกระเทียมก่อนนะครับ จากนั้นก็ซอยหอมเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ แล้วก็เบคอนนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะครับผม สับให้ดีนะฮะ เดี๋ยวจะโดนนิ้วเฮ้ย จากนั้นก็ตั้งเตาให้ร้อนครับ แล้วก็ใส่กระเทียมกับหอมลงไป ค่อยๆคนคนคนให้มันสลดนะครับ ถ้าไม่สลดก็ลองด่ามันสักหน่อยก็ได้ ไอ้ไอ้หอม จากนั้นก็เตรียมซอสที่จะนำมาราดลงไปนะครับ นั่นก็คือน้ำตาลทรายครับผม แล้วก็ตามด้วยกาแฟ แล้วก็แน่นอนครับ ตัวน้ำส้มสายชูแอปเปิลเราไม่มีก็ใช้น้ำแอปเปิลแทนไปก่อน แล้วก็ตามด้วย น้ำส้มสายชูเพียวๆเลยครับแหมจากนั้นฮะเราก็ ใส่น้ำผึ้งแทนเมเปิลไซรัปเพราะว่าเมเปิลไซรัปเนี่ยราคาสูง น้ำผึ้งบ้านเราดีกว่าดอยคำไปเลย คนทั้งหมดนี้ให้เข้ากันครับจากนั้นก็นำมาราดลงไปบนหอมและกระเทียมที่เราเจียวเอาไว้ให้มันสลดนะครับ ดูซิว่ามันสลดหรือยังเนี่ย ไม่งั้นก็ด่าอีกครั้งหนึ่งอืม ราดลงไปนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆปรับไฟอ่อนซะหน่อยนะครับ จากนั้นก็นำเบคอนที่เราซอยสไลด์เอาไว้เรียบร้อยแล้วลงกระทะ โดยที่งานนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ เพราะว่าในเบคอนเนี่ยไขมันมันเยอะอยู่แล้วครับผม ถ้าตามสูตรเชฟเอียนเลยเนี่ยนะครับ ก็ต้องนำไปพักก่อนแต่ว่าเพื่อความรวดเร็วครับ เดี๋ยวเมียจะตื่นแล้ว เราก็เทลงไปเลยครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็มาทำ toast กันครับ ไข่หนึ่งฟอง ตามด้วยนมสักหนึ่งถ้วยครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้คนให้เข้ากัน เพื่อจะนำเอา toast ขนมปังจากแฮปปี้กระเต็น นี่เลยครับ เป็นขนมปังน่ากินมาก ใช้ยีสต์สดทำด้วยนะครับ แช่ตู้เย็นเอาไว้ช่องฟรีซได้เลย จะใช้ก็ค่อยหั่นสไลด์ออกมาแบบนี้ แล้วก็นำมาอ้ำชุบลงไปที่ไข่กับนมครับ ถ้าที่บ้านใครมีครีมนมข้นๆก็ใส่เพิ่มไปได้นะครับ จะได้นุ่มยิ่งขึ้นครับ แช่ไว้สักพักหนึ่ง อุ่นเตาให้ร้อนแล้วก็ลงไปทอดเลย นี่แหละครับ เห็นไหมครับว่าไข่ฟองเดียวนี่นะ โอ้โห ได้ตั้งสามชิ้น ถ้าอยู่กันผัวเมียเอ้ย สามีภรรยาแล้วก็สบาย จากนั้นก็เพื่อความชุ่มครับไม่เปลืองไข่เราก็ราดทับลงไปเลยครับ ให้มันดูดเข้าไปด้านใน จากนั้นก็ค่อยๆพลิกกลับอีกด้านหนึ่ง ดูสิครับ เริ่มหอมแล้วนะครับ สีกำลังดี พลิกกลับอีกนิดนึงจ้ากน่ากินจริงๆเลย ดูสิหอม เหมือนจะเสร็จแล้วแต่ขาดไม่ได้ก็คือต้องมีไข่ดาวเยิ้มๆสักหนึ่งฟอง เพื่อที่จะสไลด์แล้วก็อ้อมเป็นซอสให้กับตัวขนมปังของเรานะครับ เสร็จแล้ว โอ้โห ถึงขั้นปาดเหงื่อครับ จะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะ
อือหือ ไม่ได้กินง่ายๆนะคะเมนูเนี้ย ต้องรอสามีทำให้เท่านั้น อร่อยมากค่ะ
เวอร์
จริงๆนานๆกินเนี่ยอร่อยมาก อืม
เวอร์จริงๆ
อื้อหือเห็นรอยยิ้มเมียแบบนี้เราก็ดีใจอ้ำอร่อยหรือไม่ถ้าไงลองไปทำกันดูกันละกันนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ไปด้วยนะครับกับ Overcook